ปรากฏการณ์ภาคสนามข่าวในวันนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องของวอลเลย์บอลโอลิมปิกนะครับรอบคัดเลือก ซึ่งจะมีขึ้น ซึ่งขณะนี้นะครับมีขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ต้องบอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งใน 8 ทีมนะครับที่ลุ้นตั๋วโอลิมปิก เราจะพูดคุยกับคุณยศพลสอรอดผู้สื่อข่าวสายกีฬาสวัสดีครับคุณยศพล
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีทั้ง 3ท่านแล้วก็
ค่ะ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับก็ประเด็นที่ฮอตที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
หนีไม่พ้นวอลเลย์บอลแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผมทั้ง3ท่านได้ติดตามบ้างไหมฮะ
ค่ะ
ติดตามครับ
ได้ดู
ค่ะ
เป็นไงฮะ
โอ้เชียร์เต็มที่เลย
มันค่ะ
เต็มที่
วันนี้พี่จะไม่ค่อยมีเสียง
ครับ
ทำไมครับ
เมื่อวานกรี๊ดหนัก
คิดหนักอ๋อเมื่อวานเราเจอเกาหลีแล้วต้องบอกว่าลุ้นกันสนุก
อ่า
โอ้
5เซต
ค่ะ
สนุก
โอ้โห
ครับ
มากค่ะ
จะหายใจคว่ำเมื่อวานนี้เราแพ้ไปก่อน2เซตแรกแต่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มาชนะ3เซตสุดท้าย
อืม
ครับตอนนี้เราแข่งไปแล้วทั้งหมดกี่นัดครับตอนนี้
4ครับ
4
ครับผม
ค่ะเป็นยัง
ครับ
เหลือ
ไงบ้าง ไล่เรียงให้ฟังหน่อยค่ะ
นัดแรกเนี่ยเราชนะโดมินิกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาแพ้อิตาลีกับเนเธอร์แลนด์ต้องบอกว่าอิตาลีกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยโอ้โห
ครับ อืม
ค่ะ
ของหนักจริงทีมจากทวีปยุโรป
ตัวเต็งตัวเต็ง
เออ
แล้วเขาเนี่ยมีรูปร่างเนี่ยสูงใหญ่กว่าเรา
ค่ะ
ครับ
เราสู้ไม่ไหวจริงๆหลังจากนั้นก็
อืม
มาเจอกับญี่ปุ่นฮะ
อา
แมตช์ที่ทุกคนพูดถึง
ครับ
ค่
นั่นเอง
แมตช์ข้อครหาเลยล่ะ
ะ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับแมตช์นี้ได้ชมกันใช่ไหมฮะ
ฮะค้านสายตา
ค้านสายตาจริงๆในช่วงท้าย
อืม
อืม
ครับ
เดี๋ยวไปพูดถึงเกมนี้สักนิดนึงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยครับรั้งอันดับ 6 ของตารางชนะ 1 แพ้ 2 ลงสนามนัดที่ 4 พบกับญี่ปุ่นนี่แหละครับ สถิติที่เจอกัน 15 ครั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่าทีมชาติไทยเป็นรองครับชนะ 6 ครั้งแพ้ 9 ครั้ง เกมนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเสียเปรียบเล็กๆเพราะว่าเป็นการไปเล่นที่บ้านเขา
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กัน
บ้านเขาถิ่นเขา
เออคนเต็มสนามเลย
ใช่ เต็มสนามมาเชียร์ญี่ปุ่นทั้งนั้นครับเกมนี้
ใช่ <chuckles>
แต่ก็มีแฟนคนไทยบ้างอาจจะไป
ค่ะ
อ่า
เที่ยวพอดีอาจจะไป
ค่ะ
ครับ
ได้ทำงานอยู่ที่นู่นบ้างก็เข้ามา
อืม
ค่ะ
เชียร์บ้าง
แต่ไงก็สู้แรงเชียร์เจ้าถิ่นไม่ไหวแน่ๆ
ครับก็ผู้เล่น
ค่ะ
6 คนแรกก็นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาวครับนุสลาต้อมคำอนุมาสิทธิลักษณ์กากันทองอัชราพรคงยศครับทัดดาวนึกแจ้งและเปียแป้นน้อยฮะ เซตแรกเนี่ยต้องบอกว่าสาวไทยนะครับเล่นอย่างมั่นใจเลยเอาชนะไปได้ก่อน 25-20 แต่เซตที่
ค่ะ
2 นี่ญี่ปุ่นครับได้เสียงเชียร์เอาชนะคืนได้บ้าง 25-23 เสมอกัน 1-1 เซต เซตที่ 3 นี่สาวไทยครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะได้อีก 25-23 ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยออกนำ 2-1 เซต พอมาสู่เซตที่ 4 ครับ ทีมชาติญี่ปุ่นที่ได้เสียงเชียร์ครับก็มีแรงฮึดอีก
อืม
เอาชนะไป
อืม
25-23 ทำให้ต้องตัดสินก็ด้วยเซตสุดท้ายในเซตที่
ครับ
5 ซึ่งจะเล่นกันแค่
ค่ะ
15 คะแนนเท่านั้น
อา
ค่ะ
อา
ครับผม
ผลัดกันชนะนี่ใจหายใจคว่ำเนาะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเกมนี้มันลุ้นจริงๆฮะ
ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งในเซตสุดท้ายทีมชาติไทยนำอยู่ 9-3 แล้วต้องบอกว่าโอกาสเป็นของเราแล้ว
โอ้ห่างนะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งถ้าชนะนัดนี้จะทำให้โอกาสของเราในการเข้ารอบไปโอลิมปิกเนี่ยสดใสมาก
ครับ สูงมาก
ค่ะ
อืมแต้มกำลังไหลเลย
ครับผม ฮะแต่หลังจากนั้นก็เหมือนที่ทุกท่านได้ชมครับก็มีจังหวะปัญหาเกิดขึ้น
ค่ะ อา
อืม
ค่ะ
ได้ฮะโดนตัดแต้มไป2คะแนน
ครับ
ค่ะ
ครับผมจนทำให้เราเนี่ยแพ้ไป 15-13 โอ้
ค่ะ
อ
โห
อืม
ืม
หลายคนสงสัยการตัดแต้มลักษณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไง
ครับ เขาบอกว่าเป็นการ ประท้ว
เพราะว่าเราไปประท้วงเขา
งกรรมการ ใช่ ประท้วงแบบว่าเราจะขอ challenge
อืม
ค่ะ
แต่ว่ากรรมการไม่ให้แล้วสุดท้าย
อืม
ครับ
ก็มาตัดแต้มเรา
อ้าว
อืม
แต่ว่ามันมีเหตุครับมันมีเหตุก็คือเราเนี่ยทำถูกเขาบอกว่าทำถูกกติกาทุกอย่างแล้ว
ทำถูกกฎทุกอย่าง
อืม
ใช่แต่ว่าระบบครั้งนี้มันมีระบบใหม่ก็คือ
แต่ อ๋อ
ค่ะ
e-system
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่มาทำให้มีปัญหานั่นเองครับผม
E-System คืออะไรอธิบายหน่อยค่ะ
โอ้โหยาวเลยครับน้องมุกกี้อันนี้ e-system
อา มาค่ะ
ตั้งใจฟังอยู่เลย
หลายท่านอยากจะรู้
e-system เนี่ยคือการ ในการ qualify โอลิมปิกครั้งนี้มา
อะฮะ
ค่ะ
ใช้ครั้งแรก
อืม
ค่ะ
ก็คือการเหมือนว่ามีแต่ละทีมเนี่ยจะมีแท็บเล็ตอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในมือ
อาโคชต้องมี
และก็มี จะเป็นผู้ช่วยโค้
ผู้ช่วยโคชครับ
ค่ะ
ชที่จะถือแท็บเล็ตตัวนี้ไว้แล้วก็จะมีข้อมูลการแข่งขันต่างๆว่าเราจะทำอะไรขอเวลานอกขอ challenge ก็คือ
เออ
อืม
การดูภาพช้าหรือจะ
อา
ครับ
ประท้วงอะไรแล้วแต่เราต้องกด แท็บเล็ตตัวนี้
คือเราต้องส่งผ่านนี่แหละ
ต้องทำผ่านอุปกรณ์หมด
ส่งผ่านอุปกรณ์นี้แหละอุปกรณ์นี้แหละแล้ว
ค่ะ
ครับ
ส่งผ่านอุปกรณ์นี้อุปกรณ์นี้ก็จะไปส่งสัญญาณที่ผู้ควบคุมการแข่งขันแล้วผู้ควบคุมการแข่งขันก็จะกดอีกทีเพื่อให้กรรมการได้รับทราบ
ค่ะ
ทำไมดูซับซ้อนคะ
เออ
เออนะ
เป็นไงฮะ
<chuckles>
กรรมการได้รับทราบถึงจะดำเนินการต่อไปได้ว่าเราจะทำอะไร ต่างๆจะขอดูภาพช้า
เออ
ค่ะ
อะไรต่างๆถึงจะทำได้นี่ฮะ
ครับ
อืม
อืม
มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับระบบ e-system
อา
อ๋อครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างในการทำเนี่ยต้องผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พูดถึงเรื่องของความรวดเร็วเนี่ยมันทันกับเกมการแข่งขันไหมเพราะว่าวอลเลย์บอลเนี่ยถือว่า
ใช่
ค่ะ
เป็นเกมกีฬาที่เร็วนะ
เร็วนะ
ใช่ครับ
จำได้ว่าเมื่อก่อนจะเห็นถือป้ายเดินเดินเปลี่ยนกันเลย
อา
ใช่ฮะ
ใช่
ต้องบอกว่าไม่ทันครับ <laughs> พูดชัดเลยว่าไม่ทัน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีปัญหากับเราแล้วคือระหว่างเกมบุกกับเกมรับเมื่อทีมฝ่ายตรงข้ามได้เสิร์ฟเราจะเปลี่ยนตัวรับลงไปเล่น
ค่ะ
อา
ค่ะ
ก็ต้องกดผ่านระบบถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วทีนี้ เราอยากจะเปลี่ยนตัวรุกเพื่อเปลี่ยนแท็กติกอะไรต่างๆเราจะเปลี่ยนอีกทีเมื่อก่อนเนี่ยทำได้เลยเราก็แค่ชูป้ายลงสนามทีนี้ไปกดปุ๊บก็ต้องขึ้น
ทันที ครับ อา กว่าจะมีการประมวลผล
ใช่ไปที่ผู้ควบคุมการแข่งขันซึ่งเขาบอกว่าผู้ควบคุมการแข่งขันก็เป็นชาวญี่ปุ่นเพราะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ย เขาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้แล้ว
ครับ
อา
เราก็เจอกับญี่ปุ่นแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจ
อืม
ก็ถามว่าถ้าแข่งบ้านเราถ้าเขา
เออ
ครับ
กดมา อย่างนี้
อืม
ก็ตามนั้น <laughs> เราก็
ครับ
ก็พูดยาก
นึกออกไหมฮะก็พูดยาก
อืม ถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่เอาระบบ
นิดนึง
e-system มาใช้
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยฮะ ต้องบอกว่าโห
ก่อนหน้านี้มีปัญหากับประเทศอื่นบ้างไหมคะ
มีครับหลายประเทศก็บอกว่ามีปัญหา จริงๆแล้วเนี่ยผมมีรายละเอียดการประชุมด้วยหลังจากนั้น
เจอเหมือนกันนะ
อา
ค่ะ
มาบอกกัน
อ๋อเหรอ ครับ
ก็คือหลังจากจบการแข่งขันแมตช์นี้เนี่ย
ค่ะ
เขาเชิญตัวแทนทั้ง8ทีมหมดเลยเข้าประชุมคือน่าจะเป็นการประชุมด่วนครั้งแรกที่เกิดขึ้นเลยในการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะหลังจากจบการแข่งขันครั้งนี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้นมากมายทาง FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเรียกประชุมด่วนทันทีฮะ ก็ถามแต่ละทีมว่าประสบปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งการแข่งขันที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ละทีมก็บอกว่าปัญหาเนี่ยคล้ายๆกันก็คือระบบ delay การเปลี่ยนตัวนักกีฬาการเสิร์ฟ
ค่ะ
ทุกอย่างนะครับมีปัญหาซึ่งผู้จัดการทีมของคนไทยที่เป็นตัวแทนเข้าประชุมก็บอกว่า ปัญหาของทีมไทยคือแท็บเล็ตไม่ work ก่อให้เกิดการ delay หลายจังหวะทั้งการเปลี่ยนตัวขอ challenge
ค่ะ
พอมีเรื่องการ delay เข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้ทีมไทยได้ใบเหลืองใบแดง แต่ที่น่าเจ็บใจก็คือ ทาง FIVB เนี่ยเขาบอกว่าให้คุณไปศึกษาแล้ว ทำไมคุณไม่ศึกษาถ้ามีการศึกษาดีก็น่ามาแจ้งเราถ้ามีปัญหาอะไรให้มาแจ้งเราแต่จริงๆเนี่ย การศึกษาคือเขาให้มาแต่สมุดคู่มืออย่างเดียว
อา
ค่ะ
ไม่ได้ให้แท็บเล็ตมา
อ๋อ
อ๋อคือให้ดูแต่คู่มือไม่มีแท็
ใช่
อ๋อ
บเล็ตและที่สำคัญไม่มี case study ศึกษาด้วย
ไม่มีครับ
เออมันได้อยู่หน้างานอะมัน
โอ้
ใช่ครับ
เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นสัญญาณมันดีหรือไม่ดียังไงก็ไม่รู้
อืม
ใช่ครับก็คือให้มาแต่คู่มือเขาก็เลยบอกว่าถ้าให้มากับคู่มืออย่างนี้ไม่ได้ใช้จริงแล้วมัน จะ
รู้ได้
ใน
ชำนาญ
ไง
ทางปฏิบัติมัน
ได้ยังไง
ค่ะ
ทำได้
ค่ะ
จะใช้ได้ถูกต้องได้ยังไงครับผม
ยากนะ
เออ
ก็เลยแย้งกลับไปว่า ทำไมเอามาใช้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกคุณเห็น การแข่งขันครั้งนี้ไม่สำคัญเหรอเขาก็ย้อนกลับมาอีกทีว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันหรือสหพันธ์ วอลเลย์บอลนานาชาติเขาย้อนกลับมาผมก็ให้คุณไปศึกษาแล้วก็คือบ่ายเบี่ยงอย่างเดียวเลย
ค่ะ อ้อ
อืม
คล้ายๆจะไม่ยอมรับอย่างเดียวเลย ครับ
อืมจะตอบย้อนกลับไปจุดเดิมทุกที
อืม
ฮะตอบย้อนกลับไปจุดเดิมทุกที
ค่ะ แต่ระบบที่ว่านี้จะนำไปใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมคราวนี้ล่ะสิ
คราวนี้แหละ
คราวนี้ระบบที่จะนำไปใช้ใน
<laughs>
e-system เหมือนกัน
ใช่ฮะ
ผู้ที่จะไปดูแลในบราซิลใครจะเป็นผู้ดูแล
ก็ต้องเป็นสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินี่แหละครับแล้วก็ฝ่าย
อืม
อืม
จัดการแข่งขันแต่ผมเชื่อว่าก่อนที่จะถึงการแข่งขันต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอน
อืม
เออ
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้เขามาปรับเปลี่ยนหลังจบแมตช์การแข่งขันไทยเนี่ยเขาก็คงไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่า
อา เดี๋ยวจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
เหมือนไม่น่าเชื่อถือขึ้นมา
อืม
อืม
เออ
และการแข่งขันก่อนหน้านี้อะไรพวกนี้ ก็จะทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเสียหน้าพอสมควรนะ
อืม
ผมว่าเขาก็เลยไม่เปลี่ยนดีกว่าก็น่าจะแย้งไปประเด็นนู้นประเด็น
อืม
ครับ
นี้ไปเรื่อยครับผม
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีมต่างๆ 8 ทีมก็ลุกเดินออกจากห้องไปเลยครับ ไม่อยู่ให้จบ
ค่ะ
ไม่อยู่จนจบ
อ๋อ
ไม่อยู่จนจบการประชุม เพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้ว
อืม
ทุกทีมเห็น
นี่
เป็นแบบนี้
ค่ะ
คือเท่ากับว่าการประชุมของเขาก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วด้วยการที่สมาชิกที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ใช่
walk out ออกไป
ใช่ครับ
จะมีการประชุมอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
จบเลย
จบแล้วครับ
โอ้โห
ก็ของเราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็สู้ต่อไปอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เราไปเรียนวิธีการใช้แท็บเล็ตกัน <chuckles>
ฮะ กลับไปเรียนวิธีการใช้แท็บเล็ตก็ประมาณนั้น
<laughs> ก็
แต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วก็น่าจะเป็นแบบการ
ครับ
delay มากกว่าครับ
เออ
ฮะ
อืม
ใช่ค่ะมันเป็นที่สัญญาณ
เปลี่ยนเกมบุก เกมรับ ถ้าถือป้ายเข้าไปเลย เราก็เปลี่ยนได้ทันทีเลย
อืม
ครับ
ถ้าจะมากดอีกทีนึงผู้ควบคุมการแข่งขันก็ต้องกดอีกทีนึงให้กรรมการ
โอ้โฮ
อนุมัติ เราถึงจะทำการเปลี่ยนตัวได้
นี่มันอาจจะเหมาะกับการใช้ในกรณีขอ challenge มากกว่าขอดูภาพย้อนแต่ว่าการเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยถ้ากลับไปใช้วิธีการเดิม
ครับ
ก็น่าจะดีกว่าเนาะ
ฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่เขาแหละ
ใช่ อยู่ที่เขาครับ
<chuckles>
ก็
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ทำอะไรไม่ได้ฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ดราม่านะ
ค่ะ
ครับผม
ครับระหว่างทีมไทยกับทีมญี่ปุ่น
ฮะ
ส่วนเมื่อวานนี้
ครับผม
ลุ้นกันตั้งแต่เช้านะครับแต่ว่าเรื่องของไทยจะเจอกับเกาหลีใต้รูปเกมจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักสัก
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครู่ก่อนนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะคะเรายังคงเป็นกำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยกันต่อนะคะแพ้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ยังมีคนที่หลายคนที่ยังติดตามกันอยู่ว่าอยากจะรู้จักกรรมการคนนั้นจังเลย
ครับผม ฮะ อยากจะรู้จัก อยากจะ follow อยากจะติดตาม
ค่ะ
ฮะวันนี้มีข้อมูลมาฝากกันนะครับ
ครับ
สำหรับกรรมการคนนี้ฮะ
ค่ะ
ชื่อว่าหลุยเคราโดมาซิสเกิดที่เมืองเปาโล โคฮารุยลาประเทศเม็กซิโกรู้จักไหมครับ
อันนี้คุณไปหาข้อมูลขนาดนี้เลย
รู้จักไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่รู้จักค่ะ
รู้จักไหมครับ คนไทยหามาครับพี่ผมฮะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
มีไอจีนี่ครับ
IG ไม่มีครับ <laughs> อย่าเลยครับแต่มี Facebook ผมว่าแฟนกีฬาชาวไทยน่าจะได้เจอแล้วล่ะ
อย่าเลยอย่าเลย
อ่า
Facebook
โอเค
ก็ต้องชมนิดนึงว่าคนไทยนี่เก่ง
ครับอืม
ค่ะ
ไม่รู้ไปหามาได้ยังไง เอามาแชร์กันเต็มเลย Facebook สำหรับกรรมการคนนี้ ผมว่าก็คงจะมีข้อความไปชมเยอะแล้วนะ
ครับ
แล้วก็พอๆกันสักนิดหนึ่ง
อาเพลาๆกัน
ก็
อ่า
หน่อย
พอๆกันหน่อย
<laughs>
ค่ะ
แต่ก็มีข้อมูลมาฝากกันครับสำหรับกรรมการคนนี้นะครับเกิดวันที่
ครับ
3 กุมภาพันธ์ ปี 1971 ปัจจุบันเนี่ยอายุ 45 ปีแล้วนะครับเข้ามาตัดสินเกมระดับโลกนี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
2005 โอ้โห
อืม
ต้องบอกว่ามี
โอ้
10 ปีแล้วนะ
ประสบการณ์หลายปีแล้ว 10
ครับ
ปีละ
ปีแล้วฮะ
ค่ะ
อืม
รวมถึง การแข่งขันวอลเลย์บอลรายการใหญ่ ทั่วโลกไปตัดสินมาหมดแล้วครับสำหรับกรรมการชาวเม็กซิโกคนนี้ฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากจะพูดถึงคอมเมนต์สักนิดนึงก็หลัง
พูด อืม
ค่ะ
จากจบแมตช์นั้นต้องโอ้โหไปคอมเมนต์กันแบบว่าถล่มทำลายสำหรับ
ค่ะ
อืม
Facebook ของ การแข่งขันได้อ่านบ้างฮะทุกท่านได้อ่าน
ได้อ่านบ้างค่ะ
ได้อ่านบ้าง
ครับได้อ่านบ้างก็เอาเป็นหอมปากหอมคอไปแล้วกันเนาะ
ครับ อ่านะ
ค่ะ
สนุกสนุก
ครับ
แต่ว่ามีอันนึงที่ผมว่ามันไม่ควรก็คือบางคนแฟนไทยบางคนไปคอมเมนต์ถึง
อืม
IG ของนักกีฬาญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งผมว่าอันนั้นมันเกินไปแ
ค่ะ
ครับ
ล้วก็บอกประมาณว่าพูดด้วยถ้อยคำที่ไม่
ค่ะ
อืม
สุภาพนะก็ฝากไว้สักนิดนึงแต่ว่า
อืม
ครับ
เชื่อว่าแฟนกีฬาชาวไทยส่วนใหญ่แบบรู้อะไรควรไม่ควรอยู่แล้วแหละแต่มี
อา
ใช่
แค่บางคนที่เกินไปนิดนึง
ครับ
ไปถึง IG ส่วนตัวเขาเลย แล้วก็
อืม
อืม
ไปหามาได้อีกก็
<chuckles>
เก่งจริงๆนะครับ
นะ
ก็เป็นเรื่อง
ก็ต้องยอมรับ
เอามาแมต
ระบบเนาะ
ฮะ
เมื่อวานกันบ้างดีกว่า
แมตช์เมื่อวานนี้กับ
เป็นไงบ้างครับลุ้นระทึก
ค่ะ
เกาหลีใต้
เลย
ลุ้นระทึกแล้วต้องบอกว่าสนุกมาก เจอกันก่อนหน้านี้นี่เราไม่เคยชนะเกาหลีใต้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับสถิติเราไม่เคยชนะเลย
เหรอคะ
เจอ
อ๋อ
อืม
เกาหลีใต้ต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับ เมื่อวานนี้ฮะ เป็นการแข่งขันเจอกับเกาหลีใต้ ต้องบอกว่าเกาหลีใต้ผลงานดีครับ เป็นรองจ่าฝูงเลย ถ้าทีมชาติไทยชนะนัดนี้ยังมีลุ้นเข้ารอบ
อา
ก็เซตแรกนะครับ เป็นเกาหลีใต้ที่เริ่มต้นได้ดีกว่า ต้องบอกว่ารูปร่างเขาเหนือกว่าจริงๆแล้วก็ระบบทีมนี้เขาก็
ค่ะ
ถ้าสูสีกันแต่ว่าด้วยรูปร่างที่ได้เปรียบเขาก็ต้องทำได้ดีกว่า แล้วเขาก็เอาชนะไปได้ก่อน 25-19 ส่วนเซตที่ 2 ก็เป็นเหมือนเดิมครับ เราก็เหมือนว่ายังเครื่องไม่ร้อนก็แพ้ไปอีก 25-22 ทำให้เกาหลีใต้เนี่ย นำไปแล้ว 2-0 เซต ตรงนี้นี่โอ้โห เกาหลีใต้นำไป 2-0 เซต
ค่ะ ดับฝันเราเลย
เราไม่เคยชนะด้วย
อืม
โอ้
เซตที่ 3
<chuckles>
โห
นี่ไม่กล้าดูเลย
เซตที่ 3 นี่ มาลุ้นกันต่อครับใจหายใจคว่ำต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ตัดสินกันด้วยการดิวฮะ และเป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปได้แบบว่าสะใจแฟนเลยครับ ชนะไป 29-27 ครับ โอ้โห ยาวจริงๆ
โอ้โฮ
แล้วก็มาเซตที่ 4 ก็ต้องสู้กันสูสีอีกครับ แล้วก็เป็นทีมชาติไทยเอาชนะไปได้อีก 26-24 ก็ต้องมาตัดสินกันในเซตที่ 5 อีก แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าเซตที่ 5 ถ้าทีมชาติไทยชนะ ก็ยังมีลุ้นทำให้เชื่อว่าแฟนกีฬาหลายคนนี่อยู่หน้าจอดูกันใช่ไหมครับ
ดูค่ะ
ดูครับ
ดูครับ แล้วก็ไม่มีอะไรพลิกล็อกครับ เพราะว่า 2 เซตก่อนหน้านี้เราชนะมาทำให้กำลังใจเราดีขึ้น แล้วเราก็เอาชนะไปได้อีก 15-12 ครับ เอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-2 เซต แล้วก็เป็นการเอาชนะเกาหลีใต้ครั้งแรกด้วย ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆ
โอ้โฮ
อ่า
อืม
ครับ
ทีนี้ต้องให้อธิบายหน่อย พอแข่งกับเกาหลีใต้เสร็จ
ฮะ
เราชนะและเราเก็บมาได้ 2 แต้ม
ครับ
เรายังมีความหวัง เพราะว่าเราต้องไปลุ้นคู่ที่เขาแข่งกันตอนเย็น
ตอนเย็น
ใช่ ต้องไปลุ้นเชียร์อิตาลีโอ้โหคราวนี้หนักจริงๆ
<laughs>
ไปลุ้นเชียร์อิตาลีที่พบกับเจ้าภาพญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องให้อิตาลีชนะญี่ปุ่น 3-0 เซตหรือ 3-1 เซต
โอ้โฮ
โอ
3-1เท่านั้นไม่เกินนี้
้ต้องได้3 เท่านั้นอืม
3-1 3-2 ไม่ได้ครับ 3-1 หรือ
อืม
3-0
ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าลุ้นกัน แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเขาเล่นยอดเยี่ยมเขา
เขาก็ฮึดเต็ม
ค่ะ
เล่นยอดเยี่ยมจริงเขาเล่น
ที่ของเขาล่ะ
เต็มที่ของเขาแล้วก็มีแฟนกีฬาหนุนหลังด้วย
ครับ
ก็ถึงแม้จะแพ้ไป3-2
ใช่
เซตแต่ว่าเขาก็ได้1แต้ม
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทีมชาติไทยชนะวันนี้แต้มจะเท่ากันแต่ว่าค่าเฉลี่ยต่างๆเราสู้ไม่ได้
โอ
อืม
อืม
ก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
้
วันนี้เราเจอใครครับ
วันนี้เราเจอเปรูครับ
อืม
ช่วงสายประมาณ
10 โมง
10:45 น.
ค่ะ
ครับ
ติดตามเชียร์กันนัดสุดท้าย
อา
ครับเรื่องของรูปเกมเป็นไงบ้างครับสองทีมนี้
ครับ
ระหว่างไทยกับเปรูครับ
สำหรับ โอ้โหผมว่าเราน่าจะชนะ เราน่าจะชนะ
ค่ะ
เราสู้นัดสุดท้ายแล้วเปรูเขาก็ตกรอบไปแล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ของเรา น่าจะมีคนเข้าไปเชียร์เยอะอะเรา
อืม
อา
น่าจะชนะผมว่าวันนี้เราน่าจะชนะ
อะ เป็นกำลังใจ
ครับ
นัดสุดท้ายแล้วกันเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วย
ให้ ค่ะ ไม่ไปโอลิมปิกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเชียร์กันต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่น่าจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยหลังจากที่นักตบลูกยางไทยเนี่ย
ครับผม ฮะ ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาฝีมือดีมากๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนมันไปกระตุ้นวงการวอลเลย์บอล
ครับ ใช่เดี๋ยวนี้มีนักกีฬาหันมาเล่นวอลเลย์บอลเยอะเราจะเห็นตาม Facebook ต่างๆมีดาวรุ่งขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
มีคนนู้นคนนี้ขึ้นมาแต่สิ่งที่มันขาดหายไปที่สู้ เรียกว่าเป็นข้อด้อยกับทีมอื่นก็คือรูปร่างของเรานี่เอง
อืม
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 ตอนนี้ก็มีโครงการใหม่ๆหานักกีฬาให้ตัวสูงขึ้นเอา
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาฝึกเล่นวอลเลย์บอลแต่เชื่อว่าในอนาคตเราจะสู้กับทีมระดับโลกได้สนุกแน่นอน
นี
วันนี้
ค่ะ
อืม
เราสู้ได้แล้วแต่
่
อืม
ว่าในอนาคตต้องทำผลงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
พูดถึงดาวเด่นดาวเด่นตอนนี้มีหลายคน
สำหรับเออ
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงอีก4ปีข้างหน้าดาวเด่นเหล่านี้จะยังคงเป็นตัวหลักอยู่ไหมครับหรือว่าต้องมีการเสริมน้องๆขึ้นมาแทนละ
โอ้โหดาวเด่น
กัปตันกิฟอย่างนี้กัปตันกิฟ
หลายคนกัปตันกิฟ ถึ
นุสรา
งเลข3แล้วหลายคน <laughs> ถึงเลข3 แล้วคนต้องบอกว่าถึงเลข 3แล้วหลายคน
โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่ประคองรุ่นน้อง
อืม ครับ
ครับแต่มีนักกีฬาทีมชาติอิตาลีคนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้อายุ37ปีแล้ว
โอ้โห
ยังอยู่ในทีมอยู่เลย
โอ้
อืม
ผ่านโอลิมปิกมาแล้ว5ครั้ง
โห
ค่ะโอ้โฮ
โอ้โฮครับ
ก็มีคนหนึ่งแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนบอกแล้วว่าในโอลิมปิกครั้งหน้าถ้าร่างกายยังไหวเขาก็จะสู้ต่อ
สุดยอด
อืม
ครับ
ค่ะ
บรรดาตัวหลักไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตเองกัปตันกิฟเองก็ต้องรอดูสภาพร่างกายอีกที
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรามั่นใจก็คือแล้วก็ดีใจก็คือเขาบอกว่าถ้ายังไหวก็จะสู้ต่อ
ค่ะ
อืม
ครับผม
อืม
แล้วก็มีน้องๆอย่างทัดดาวอัชราพรนี่ก็ฝีมือดีมาก
ฮะ ครับผม ฮะก็มีโปรแกรมมาบอกกันสักนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนี้นะครับทีมชาติไทยก็จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยทันทีเลยในวันพรุ่งนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
กี่โมงครับ
เพราะว่า อันนี้ต้องเช็ครายละเอียดอีกทีแต่ว่าหลังจากเสร็จก็กลับเลยฮะหลังจากนั้นก็มีเวลาพักอีกแค่4วันเท่านั้นแล้วก็จะไปแข่งรายการพิเศษในระหว่างวันที่31พฤษภาคมถึง5มิถุนายนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อืม
ค่ะ
รายการนี้รายการใหญ่นะฮะประกอบไปด้วยจีนบราซิลเนเธอร์แลนด์เซอร์เบียตุรกีเบลเยียมสวิตเซอร์แลนด์และเรียกว่าเป็นโอลิมปิกย่อมๆนะครับอันนี้มีจีนนี่เป็นแชมป์
อา
โอ้โฮ
โลกนะครับบราซิล
ครบ
ครับ
เป็นแชมป์
เลย
อืม
เป็น
โซนอเมริกาใต้หรือเปล่า
จีนเป็นแชมป์โลกบราซิลอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
โอ้โฮ
ครับเนเธอร์แลนด์เซอร์เบียตุรกีนี่ ทีมแข็งๆทั้งนั้นแล้วก็เขาก็เชิญทีมชาติไทยไปด้วย
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ครับ
ครับผม
เอาละครับก่อนที่จะไปถึงแมตช์นั้น 10 นาฬิกาเศษอย่าลืมติดตามชมแล้วก็เชียร์นักตบสาวไทยด้วยนะครับพวกเราทั้ง 4 คนยังคงเป็นกำลังใจให้ลาไปก่อนเช้านี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ